สวัสดีครับ ผมชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดที่ผมมายืนอยู่ณที่นี้ ผมต้องการที่จะทำให้จังหวัดร้อยเอ็ดของเราไร้อุบัติเหตุ ไม่มีการเจ็บและมีการตายที่ผ่านมาเรารณรงค์ลดอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่อง อุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากมนุษย์เป็นผู้กระทำแทบทั้งนั้น เราสามารถร่วมกันป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นมาได้ พวกเราที่เป็นผู้ขับขี่และผู้ใช้ถนนต้องเคารพกฎจราจร อันนี้คือหัวใจของการทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุลำดับที่ 2 ท่านต้องดื่มแล้วไม่ขับโดยเด็ดขาด เพราะการดื่มแล้วไปขับรถซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งอุบัติเหตุมากที่สุดณปัจจุบัน อันดับ 3 ท่านต้องขับรถด้วยความมีน้ำใจเอื้ออาทร กฎหมายหรือกฎจราจรลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ เรื่องความเร็วจะเป็นบ่อเกิดอุบัติเหตุเสมอ ถ้าร่างกายไม่พร้อม ถ้ามีอาการเพลียง่วง ก็ขอให้ท่านหยุดพักแล้วท่านค่อยขับนะครับ นอกจากนี้ผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ท่านสามารถลดความรุนแรงของอุบัติเหตุนั้นได้ ด้วยการสวมหมวกกันน็อก ความรุนแรงถึงจะมีแต่ความรุนแรงสามารถลดลงได้ ในรถยนต์การคาดเข็มขัดนิรภัยจะเป็นตัวที่ลดความรุนแรงของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับร่างกายของท่านได้ พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมเชื่อมั่นว่าจะสร้างพื้นที่ปลอดภัย หรือเรียกว่า safe zone ให้จังหวัดร้อยเอ็ดของเราเป็นเมืองที่น่าเที่ยว ผู้คนมีความเป็นอยู่ที่ดี และผู้คนมีความปลอดภัย มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ร้อยเอ็ดไร้อุบัติเหตุกันนะครับร้อยเอ็ดไร้อุบัติเหตุ Go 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 พวกเราทำได้